สวัสดีค่ะ Jaiim Channel นะคะ วันนี้มาบุกที่สวนไผ่บ้านธนวัฒน์นะคะ ที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับคุณพี่หมอนะคะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกไผ่นะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมพี่หมอนะครับ อยู่กับสวนไผ่ธนวัฒน์นะฮะ ตอนนี้ผมได้ปลูกมาแล้วทำประสบผลสำเร็จมาแล้ว 4 ปีครับ ตอนนี้ก็น้องๆเขาอยากขอความรู้นะฮะ ผมก็อยากให้ความรู้กับน้องที่ได้มาสอบถาม
ปลูกไผ่มานี่ได้กี่ปีแล้วนะคะ
4 ปี
4 ปี แล้วที่กว่าไผ่จะงอกหรือโตขึ้นนะคะต้องใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ถ้าปลูกกันแต่เนี่ยนะปลูกในด้านปลูกไผ่เนี่ยถ้าวางเฉียง 45 องศาเนี่ยบ่เกิน 8 เดือนแทงหน่อ
8 เดือนแทงหน่อ
8 เดือนนี่จะแทงหน่อเลย
โอ้
8 เดือนนี่จะแทงหน่อเลย แต่จะต้องปลูกในด้านที่ว่าใจแบบห่มดินนะห่มดินก็คือใจฟางคุม
ค่ะ
ใจฟางคุมลงปุ๋ยก็บ่ต้องอย่างนักเลยปลูกครั้งแรกเขาอย่าพึ่งเอาปุ๋ยอย่างอื่นไปลงนะครับคือใจในด้านขี้งัวนี่เป็นหลักเลย เขาจะเอาขี้งัวนี่เป็นหลักแล้ว ลงไปรองก้นหลุมก่อนเสร็จปั๊บปลูกเอียง45 องศา
ค่ะ
เราบ่ต้องปลูกลึก การปลูกนี่ ขุดหลุมบ่เกิน40 เซน
ค่ะ
แล้ว จดไว้เลย บ่เกิน40 เซนแล้วปลูกเอียง45 องศาแล้วหันเอาด้านตา มามันจะมีด้านตาเดี๋ยวจะเอามาให้ดู
ค่ะ
ขึ้น แต่คือเอียง45 องศา อันนี้รับประกันได้เลยว่า8 เดือนนี่แทงหนอ ถ้าเกิดเราดูแลดีๆ ลงปุ๋ยดีๆ ลงน้ำดีๆปั๊บบ่ถึง8 เดือนซ้ำจะแทงหนอก่อนเลย เพราะตาตัวเนี้ยกับตาข้างล่างมันจะตรงกัน อันนี้คือวิธีปลูกขั้นแรก นี่นะ8 เดือนปั๊บมันจะแทงหนอเลย
อันนี้เพาะพันธุ์ได้กี่เดือนแล้วคะ
นี่เหรอ
ค่ะ
นี่ ประมาณ60 วันนะอันนี้ก็คือเอาลงปลูกได้เลยเนี่ย คือหากจะออกแล้วนี่คือว่าปลูกได้สบาย เวลาเราลงปลูกแล้วปั๊บเดียวตาใบเขาจะแตกออกเอง ตากิ่งเขาจะแตกออกเอง
60 วัน
ประมาณ60 วันนะอันนี้ที่ทำไว้นี่นะ
ค่ะ
อันนี้คือว่าใน
พื้นที่1 ไร่นี่สามารถปลูกไผ่ได้กี่ต้นคะ
172 ต้น
172 ต้น
ประมาณนี้
โห สุดยอดเลยนะคะ1 ไร่สามารถปลูกได้172 ต้น แต่ถ้าเรามีพื้นที่น้อย สมมติว่าเรามี1 งานเราจะปลูกได้สักกี่ต้นคะ
หนึ่งงานก็อย่างน้อยก็40 ต้นขึ้น
40 ต้นขึ้น ว้าว น่าสนใจมากเลยนะคะ Jaiim Channel นะคะ ก็มีพื้นที่กลางทุ่งนาติดน้ำคลองนะคะ ติดคลองชลประทาน ก็ว่าจะลองนำไผ่ไปปลูกไว้สักหนึ่งงานนะคะ 40 ต้นนี่รายได้นี่จะประมาณไหนคะ
โอ้โห สุดยอดละ เอาอีดีกว่าเขาตีไว้เลยก่อหนึ่งนะ ก่อหนึ่งนี่ถ้า2 อาทิตย์เนี่ยก่อหนึ่งสมมติว่ามันออก ฮื้อ3 หนอใช่ไหมเหรอถ้าออกฮื้อ3 หนอหนอละประมาณกิโล3 ขีด ลองคูณไปกิโล3 ขีดนี่
1 กิโล3 ขีด
1 โล 3 ขีด แล้ว ขายตอนนี้หน่อขาวที่ใจกระถางขอบเนี่ยโลละ60 บาทก็น่าสวนเลย
60 บาทหน้าสวน
แล้วลองคูณไปมันจะตกประมาณต่อใด
กิโลละ60
60
1 กอได้
ประมาณ3 หนอ
3 หน่อ
3 หนอนี่คือ2 อาทิตย์นี่มันได้ตายตัวอยู่ละ
<laughs> 3 หน่อ 3 หน่อกิโล3 ขีด
กิโล3 ขีด
60ถ้ามี40ต้น ก็จะได้4 6 240เหรอ2,000 2,400
2,400
ภายใน2 สัปดาห์
2 สัปดาห์
โห คุณผู้ชมคะ มี40ต้น1งาน1กอจะสามารถปลูกได้หน่อ1 กิโล 3 ขีด หน้าสวนนะคะก็จะได้กิโลละ60 บาท40ต้น40กอก็จะได้ 2,400 นะคะ <laughs> สุดยอดนะคะ
นี่แหละคือ
เก็บ ได้ตลอดเลยไหมคะ
ได้ตลอด
อ๋อ
ที่นี่หน่อใหม่มันจะเสริมขึ้นมาอีกไง
ค่ะ
ที่นี่มันจะมีหน่อใหม่แซมเสริมขึ้นมาอีกตลอด ทีนี้เขาก็ขายได้ตลอด โดยที่บ่ต้องไปทำการทำงานอย่างอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ต้องไปแล้วอยู่กับสวนหน่อไม้นี่ก็มีเงินกินแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเพิ่งทำประสบผลสำเร็จมาก็ปีที่ 4นี่เคยทำได้สูงสุดเลย
ค่ะ
มาตอนไออาทิตย์ที่แล้วนี่มีลูกค้ามาซื้อจังดูแล้วได้2 กิโล 9 ขีดหน่อเดียว
2 กิโล 9 ขีด
2 กิโล 9 ขีดหน่อเดียวเลยนะ
ค่ะ
ก็ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องที่ว่าสนใจอยากรู้อยากชมก็ เข้าไปในเฟซพี่หมอเลยก็ได้ครับเข้าไป ธนวัฒน์มิวสิก พิมพ์เข้าไปเลยธนวัฒน์มิวสิกนี่จะขึ้นเห็นหมดเลยหรือว่าเข้าใน YouTube บอกว่าพ่อปู่พากินนะมันจะขึ้นมาเลย อันนี้ผมจะลงเกี่ยวกับเรื่องไผ่ทั้งนั้นอย่าเน้นเรื่องไผ่แล้วไอ้ในด้านสวนเขาเนี่ยเขาบ่จำเป็นจะต้องไปปลูกไม้อย่างเดียว ช่วงว่างเนี่ยเขาสามารถปลูกมะนาวปลูกอย่างได้เลยเนี่ยปลูกมะนาวแซม ตอนที่นี่ไอ้มะนาวนี่ตอนนี้ผมกำลังทำพันธุ์ทุนเก้าอยู่ครับ ทุนเก้านี่จะเป็นพันธุ์ที่ว่าหน่วยใหญ่กว่าตาฮิติ ตาฮิติมันจะหน่วยน้อยแล้วทุนเก้านี่จะหน่วยใหญ่ สนใจในด้านกิ่งพันธุ์ไผ่นะฮะ สอบถามได้เลย บ่ว่าจะเป็นไผ่อินโด หรือว่าไผ่ซางมน หรือกิ่งพันธุ์ไม้ผลทุกชนิด แล้วตอนนี้พี่หมอรับปลูกหื้อพร้อม
ค่ะ
รับปลูกหื้อเลยพร้อมทั้งกิ่งพันธุ์เนี่ย ผมจะรับเดินปลูกหื้อเลย
อย่างนี้น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ สุดยอดเลยนะคะ ใจดีสปอร์ตต้องพี่หมอนะคะ พันไม้สวนไผ่ธนวัฒน์นะคะ ยังไงฝากเบอร์ติดต่อหน่อยนะคะ เผื่อมีคนสนใจแล้วก็อยากได้กิ่งพันธุ์นะคะ
ครับ เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับ โทรตรงหาพี่หมอเลย 0930340541 นะครับ นี่โทรตรงหาพี่หมอได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ
ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ